ด้านในเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของนิทรรศการถาวรข้างนอกเป็นนิทรรศการหมุนเวียน
ภายใน นิทรรศการถาวร ผมสะดุดตาคำนี้มาก
ใช่เลยฮะ
Every stamp tells a story
ถูกต้อง
ทุกดวงสแตมป์มีเรื่องราว
มีเรื่องราว
มันเป็นแบบนั้นจริงๆ
ใช่มันเป็น keyword เลยของโลกสแตมป์
เออ
แต่ละดวงไม่มีเรื่องราวที่ไม่ซ้ำกันเลย
ใช่
และแต่ละประเทศก็ยิ่งไม่ซ้ำกันไปใหญ่
อันนี้เป็นอ้าวอันนี้โอ้โหสแตมป์ ต่อสู้โควิดดวงแรกของโลก
ดวงแรกของโลก
ทางนั้นต้องมีสแตมป์วัคซีนแล้ว
ก็ <laughs> จริงๆหลายประเทศนะครับประมาณมากกว่าห้าสิบประเทศที่ออกสแตมป์โควิดมาแล้ว
นี่ แล้ว
ตั้งแต่ปีกลายจนถึงปีนี้
อ่ะฮะ
ปีนี้ออกเป็นซีรีส์สองด้วยทั้งหมดนี้คือภาพโอเวอร์วิวอะครับคุณธีระเราพยายามให้
นี่
ให้ผู้เข้าชมได้เห็นว่านอกจากเส้นเวลาคือไทม์ไลน์ของประวัติศาสตร์ตราไปรษณียากรตั้งแต่ดวงแรกของโลกมาจนถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยแต่ละประเทศ
ครับ ครับ
ก็มีเรื่องราวมีสแตมป์ของตัวเองเราก็จะแทนสีของทวีปทั้งหมดเจ็ด
สีของทวีป
เจ็ดทวีป
เจ็ดทวีป
ออกมาเป็นเส้นสีเจ็ดสีที่ไม่ซ้ำกัน
เออ
นะครับ
อย่างเอเชีย
ครับ
ก็เป็นสีเขียว
สีเขียว
นะฮะ
เราก็จะเดินไปชมที่ตู้เอเชีย
แอฟริกาก็เป็นสีน้ำตาล
ใช่ครับ
อ่ะอย่างสมมติผมอยากจะไปเอเชียแล้วยังไงต่อฮะ
ได้เลย ก็เดินตามเส้น
ผมก็มาตามเส้นสีเขียวปื๊ดนี่
ตามเส้นสีเขียว ก็จะมาที่ตู้ทวีปเอเชีย
อ๋อนี่มาทวีปเอเชีย
นะครับแล้วเราจะดูกันยังไงเพราะว่ามีหลายเฟรมเราก็จะมีสารบัญ
อาจจะดูกันยังไง สารบัญอีก
สารบัญที่ว่าเนี่ยก็ จะบอกเลยว่ารหัสของแต่ละประเทศคือรหัสที่เท่าไหร่อย่างคุณธีระเลือกเลือกลองเลือกสักประเทศดีไหมครับเพื่อมาดูกัน
อ่าผมอยากดูของญี่ปุ่นเจแปน
ญี่ปุ่น Japan เอ เอส สิบแปด
เอ เอส สิบแปด
นะครับ เอ เอส สิบแปด ก็คืออันนี้ เอ เอส สิบแปด เนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าดูจากสันเฟรม มีถึงสี่เฟรมเนี่ยแสดงว่าสแตมป์ญี่ปุ่นมีมากทีเดียว
ฮะ
ก็เราเลยก็จะบรรจุเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็จะมีจำนวนเฟรมไม่เท่ากัน
อ๋อ ฮะ
แล้วแต่จำนวนสแตมป์ที่เรามีอยู่ นะอีกอันหนึ่งก็คือ เราประมวลรวมความอันหนึ่งคือสแตมป์สแตมป์ที่พิเศษพิเศษตั้งชื่อว่าสแตมป์พิศวง
อันนี้รวบรวมมาจากทั่วโลก
ใช่ครับ
อันนี้
อันนี้เป็นสแตมป์ที่ไม่ใช่ใช้กระดาษแต่เป็นกระเบื้อง
เซรามิก กระเบื้องเลยนะ
เป็นกระเบื้อง
โห
นี่คือกระเบื้องจริงๆนะฮะและนี่เราเอากระเบื้องของจริงมาเทียบเคียงเป็นสแตมป์เซรามิกของออสเตรีย
ออสเตรีย
แล้วก็ผนึกได้จริงๆนะหรือไม่สแตมป์ ตรงนี้ก็จะเป็นหมึกพิเศษ
อันนี้ ฮะ
ที่เปลี่ยนสีได้ตามความร้อนเช่นถ้ากดใช้มือกด ลงไป นานพอเนี่ยมันก็จะปรากฏร่องรอยของผิวดวงจันทร์ขึ้นมาอันนี้เป็นสแตมป์ของอเมริกา
เป็นร่องรอยของผิวดวงจันทร์
เหตุผลที่เป็นร่องรอยผิวดวงจันทร์ก็เพราะว่าสแตมป์ชุดนี้เนี่ยออกในโอกาสที่เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงหรือสแตมป์ชุดนี้คุณธีระ
สแตมมีชีวิตสามารถสแกนรับชมคลิปวิดีโอได้
ใช่ ใช่ครับอันนี้แหละครับที่เป็นสแตมป์ความร่วมมือระหว่างไทยเวียดนาม
อ๋อนี่เหรอฮะ
ครับ
ไทยเวียดนามแล้วแสดงว่าชุดนี้เนี่ยมีขายทั้งในไทยและเวียดนาม
นี่ ถูกต้อง แล้วก็ออกวันเดียวกัน
ออกวันเดียวกันแต่ราคาเนี่ยไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันแล้วที่สำคัญคือเราใช้หัวข้อละครหุ่น
อืม ละครหุ่น
ซึ่งจะเป็นละครหุ่นไทยกับละครหุ่นน้ำของเวียดนาม คุณธีระเคยเคยได้ชมไหมฮะละครหุ่นน้ำซึ่งถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของเวียดนามนะยูเนสโกประกาศไว้เลย
อ๋อ เหรอ อ๋อท่านนี้ท่านจะชมก็มาสแกน
อัพอาเซียนสแตม
แอปอาเซียนสแตมนะฮะ
เห็นไหมครับว่าจะมีสแตมชุดนี้อยู่
อ๋อ
แล้วเรามาดูกันนะว่าว่าถ่ายทอดดูละครหุ่นได้อย่างไรนะครับ นี่ละครหุ่นไทย
บ้านตุ๊กตุน โอ้โห
นะครับนี่คือนี่คือละครหุ่นไทย แต่ถ้าถ้าอยากดูละครหุ่นน้ำเพราะว่าคนไม่เคยเห็น ก็จะมาดูกันเป็นละครหุ่นที่น่าทึ่งมากเพราะว่าเล่นในน้ำ
อ๋อ
คนชักหุ่นนี้ต้องดำน้ำลงไปเลยนะ
แล้ว
อ่า
ดำอยู่ใต้น้ำ
ใช่ครับ แล้วละครหุ่นก็อยู่เหนือน้ำ
โอ้โห
อันนี้เห็นไหมฮะว่า อันนี้เป็นเป็นเป็นคอลเลกชันสำคัญที่เราได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเทคโนโลยีใหม่เนี่ยเอามาผนวกใช้กับสแตมป์ได้
คนชักหุ่นที่อยู่ใต้น้ำ
ใช่ครับ
สุดยอด โอ้
นะครับเห็นไหมนี่นี่เราเรียกว่า เอ อาร์ Stamp
อืม
เทคโนโลยีนวัตกรรมที่เสมือนจริงครับ
นี่แค่บางส่วนข้างหลังก็ยังมีเนื้อหาอะไรให้ได้ติดตามอีก
ใช่ครับความจริงอีกด้านหนึ่งจะเป็นเรื่องราวของประวัติกิจการไปรษณีย์
ด้านหลัง ครับ
นะครับ
ก็เข้ามาติดตามดูได้
ได้ครับ
สุดท้ายเวลาไปคุย เรื่องราวสแตมป์กับคนในยุค อายุสัก สามสิบสี่สิบหรือแม้กระทั่งตัวเราเองอาจจะมีคำถามว่าแล้วการเก็บสแตมป์เนี่ยดูเหมือนบางคนอาจจะใช้คำว่าไม่มีอนาคตสิ้นเปลือง มูลค่ามันไม่ค่อยมีไม่ค่อยเพิ่มขึ้นเข้าไปเปรียบเทียบกับถ้วยโถโอชามที่เป็นของเก่าราคาขึ้นพระเครื่องราคาขึ้นแต่สแตมป์เนี่ยคำว่าสแตมป์ราคาขึ้นไม่ค่อยมี
ในปัจจุบันก็ดูเหมือนเป็นเช่นนั้น
ฮะ
แต่ก็ต้องกลับมาที่คำถามเลยว่าคนสะสมสแตมป์ไปเพื่ออะไรสำหรับคนบางบางจำบางจำนวนก็อาจจะคิดว่าสะสมวันนี้เพื่อมีโอกาสขายได้ราคาดีในวันหน้าแต่ก็มีจำนวนไม่น้อยสะสมเพราะว่าชอบและมีความสุขที่ได้สะสม
อืม อืม อื
สำหรับคนรุ่นใหม่ผมก็ขอแนะนำว่าการสะสมสแตมป์เนี่ยอย่าเพิ่งไปเพิ่งไปคิดถึงการสะสมเลยเอามาให้แค่รู้ว่าสแตมป์คืออะไร
อืม
แล้วมันมีความหมายอย่างไรคุณค่ามันคืออะไรคุณค่าของสแตมป์โดยพื้นฐานคืออะไรรู้ไหมฮะ
คือ
คือการสะท้อนตัวตนของแต่ละประเทศแต่ละชาติ ที่ไม่เหมือนกันเลย
อืม
บางคนเรียกว่า national icon คือเอกลักษณ์ของชาติสัญลักษณ์ของประเทศ
ครับ
แค่นั้นน่ะก็ลำพังแค่นั้นก็จะทำให้คนรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจตรงที่ว่า ถ้าสะสมไทยยังไม่พอไปสะสมประเทศอื่นเนี่ยก็ทำให้เรารู้จักแต่ละประเทศมากขึ้น
อืม อืม
นะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือว่าสะสมเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
มีความสุขที่ได้เก็บแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำกิจกรรมกับมันเช่นหลายคนนะครับคุณธีระชอบมากที่สุดคืออะไรไหม คือวันแรกที่มีสแตมป์ออกแล้วเขาต้องการมาซื้อซองวันแรกจำหน่ายแล้วนำซองไปประทับตรา
อืม อืม
แล้วก็เก็บเข้าคอลเลกชันของตัวเอง
มีความสุข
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 แค่นั้นก็เพียงพอสำหรับนักสะสมคนคนหนึ่งหลายคนผมเคยถามนะว่าเออสะสมไปทำไมบางทีเขาไม่ได้สะสมไปเพื่อไปประกวดไปเพื่อไปขายต่อ แต่เขาบอกเขาชอบเขามีความสุขที่ได้เก็บ มีความสุขที่ยามเวลาผ่านพ้นไปเนี่ยเขาสามารถเลือกสแตมป์ที่เขาเก็บแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมาพลิกดู
อืม อืม
แล้วมันทำให้เห็นร่องรอยประวัติศาสตร์ของสแตมป์ด้วย
อืม
แล้วรำลึกถึงความหลังครั้งก่อนว่าเขาสะสมมาอย่างไงแต่แน่ละสแตมป์วันนี้ก็ยังมีวงการซื้อขายกันอยู่
ครับ อืม
ไม่ถึงกับ
ไม่ถึงกับอู้ฟู่มากนะ
ไม่ถึงกับอู้ฟู่
เฉพาะกลุ่ม
ใช่